ดงเด้งดงเด้งดงเด้งโอ้พี่น้องเอา
ป่าที่ตกขึ้น
บรรยากาศครับยกยอครับวันนี้ครับ ลำห้วยหลวงครับพี่น้อง พวกเราครับทางผลก็มีอีกทางหนึ่ง นะครับลำห้วยหลวงครับบ้านหัวขัวครับ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีอีกคลิปหนึ่งแล้วพี่น้องมาไทยให้พี่น้องได้เบิ่งคือเก่าครับ มื้อนี้ ทางใต้ประตูระบายน้ำครับ มาลุ้นมาชมมาเชียร์กันครับพี่น้องฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมนี่ครับเอ้ย
ออกหมด
แต่มันได้สุดตัวนี่มันว่าแม่นหน่อยๆเลยพี่น้อง <laughs> พุ่งออกไปเบิด
สะดุ้งหน่อยมันบ่ทัน
บ่ทันมันครับมันสะดุ้งเจ็ดศอก มันก็ น้ำก็เลิก พูดแล้วครับพี่น้องน้ำเลิกพร้อมนะมันกว่าจะ
ใส่ดังนี้ก็บ่ได้ของ
จะยกไอ้วิดน้ำพ่นน้ำกับปลากระโดดลงเบิดนะครับพี่น้อง ก็เลยได้บ่หลายแต่ว่าก็ เบิ่งม่วนดีเลยพี่น้องเบิ่งเพลินดีครับเวลามันโดด ถึงว่าจะบ่เข้าเบิดนะครับ เอามา สองจังหวะจังหวะที่สามโดดคือเก่าพี่น้องเอ้ยเอาหมดแล้วครับ เอา
แหงเขาเพีย
ยังเหลือหลายอยู่ ยังเหลือหลายตัวอยู่ครับผม
รอดมือ <laughs> รอดมือ เอาเครื่องถิ่มเครื่อง
โอ้นะโอ้น้ำฟังก็ขึ้นมาเนี่ย โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องโอ้ยโดดโอ้ย
ออกหมด <laughs> ดึก ร่อนโดดได้แล้วได้หน่อย
มันจะเสียดายเลย
ฮะ
แต่มันได้สุดตัวคือสิหลายคักแต่ละเทีย
โอ้ ยบาทละโลมันหรอ
เนาะเป็นโลมันนี้มันเนาะ
แต่ว่าตัวมันถึงใหญ่กว่าปั้นนี้หรือเปล่าเนี่ย
ไอ้หมูที่โดดออกนี่ตัวใหญ่นี่พี่น้อง
เป็นตะของที่เรามั่ง
ลงเด้งบ่ โดงเด้งโดงเด้งไปแล้ว
โอ้ โอ้เพราะมันโดดเก่งป่ามันเจ้าโหไง
ยังเหลืออยู่ดอกพี่น้อง ยังเหลืออยู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง เนี่ย
โดดเกิดที่ไหน
โดดดีขนาดนี้พี่น้องมันเป็นปลาขาวใสครับพี่น้อง ปลาขาวใสจะมักโดดอยู่ เขาดีครับเขาดีครับ
มันโดดเดียวป่า ตรงเพราะว่านี่
โดดคักก็เมื่อวานนี้เนาะ
มันโตตรงก็ว่า
มันตัวใหญ่กว่า
มันตัวหน่อยบุ
<laughs> มันนี่เพิ่นว่า ปลาตัวใหญ่ดีมานี่นะครับแล้วก็โดดดีพอมานี่ <laughs> พุ่นน่ะทางพุ่นน่ะอื้อจุ่มพี่น้องเอ้า ซูมบ่ได้ครับ
เก็บกับนั่นมาแท้
มา 3 2 1โดดไปแล้วครับพี่น้อง นี่เอา 3 4 โด่งเด้ง ไปเบิดไปเบิด 4 5 เอาครับ จังหวะนี้ อะไรครับ โดดโดดโดดเป็นโดดพี่น้องเลย โอ้ โดดดีขนาด ไปละ ไปละสองสาม
มันอยู่เอะ มันมีเขามาเนาะไม่หอด
โอ้ ย โดดออกสามตัว
ปลามาโดดเก่งแถมคนเงี้ยบ่
มันอยู่ในโพด
น้ำบ่คอย
โดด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 พี่น้องเอา เดี๋ยวสองสามตัว
เพราะว่ามันเปลี่ยนบ่ได้ไปเกี้ยเนาะ ไม่ได้แบกเคียงตัญญามาแล้วติ
เมื่อวานวันนี้น้ำมันบุ่นบัวบัวอยู่เนาะนี่ พุ่นไปบุ่นอยู่พุ่นบ่ไกลหนึ่งพุ่น
กลางน้ำเลิกสะดุ้งเขาดังหน่อยบ่ถึง